สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสปอยหนังเรื่อง It Chapter 2 It โผล่จากนรก 2ใครไปดูกันมาแล้วบ้าง 10 คะแนนเต็มให้กันกี่คะแนน เพื่อนๆชอบภาคไหนกันมากกว่ากันระหว่างภาคแรกและภาค 2 ครีมจะเล่าเนื้อเรื่องโดยรวมปนๆกันไปแล้วกันนะ ถ้าหากไม่เข้าใจก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะเนื้อเรื่องรายละเอียดมันเยอะมากแถมภาค 2 นี้โอ้โห มีหนังในความยาวอยู่ประมาณ2ชั่วโมง45นาทีน่าจะจำไม่ผิด โอ้ นานกันเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะจำไม่ค่อยได้หมดนะคะ เราไม่รู้เรื่อง เอาล่ะ มาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวหลังจาก 27 ปีเต็มพอเด็กๆแก๊งขี้แพ้ ไล่เจ้าตัวตลกเพนนี่ไว้ศัตรูตัวฉกาจลงท่อไปได้สำเร็จ พวกเขาสาบานกันไว้ว่าถ้า 27 ปีต่อมา จะกลับมาเนี่ยพวกเขาจะต้องมารวมตัวกัน จะมาปราบเจ้าเพนนี่ไว้กันอีกครั้ง ที่เมืองเดอรี่อะไรทำนองนั้น แต่เรื่องราวไม่เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้น 27 ปีเนี่ยความสัมพันธ์ของเด็กๆกลุ่มนี้ โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แต่แตกต่างกัน แยกย้ายกันออกจากเมืองเดอรี่กันหมด แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย ยังกับเลิกคบกันซะงั้น เอาไงเป็นงั้นล่ะ มีก็แต่ไม้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเดอรี่ งานที่ห้องสมุดของเมืองเดอรี่นั่นแหละ คอยหมกมุ่นการหาวิธีปราบเจ้าเพนนี่ไว้ และเป็นคนที่คอยเฝ้าสังเกตการว่าไอ้เจ้าเพนนี่ไว้อะจะกลับมาเมื่อไหร่ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบในครั้งนี้ เอาละมันเกิดอะไรขึ้น ในตัวอย่างที่ว่ากันว่าเมืองเดอรี่ร้างไปแล้วน่ะ มีคนออกมาอพยพเมืองไปหมดแล้วนี่มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ความจริง ก็คือในเมืองนี้เนี่ยก็ยังมีคนอาศัยอยู่ ยังไม่ร้างนะคะทุกคน ยังมีคนอยู่ในเมืองนี้เต็มเลย เหมือนเดิม ต่อมาเจ้าไม้พบว่าไอ้เจ้าเพนนี่ไว้มันกลับมา และเริ่มออกล่าติดต่อกันอีกครั้งหลังจากครบรอบ 27 ปีตามกำหนดจำศีลของมันทำให้ไม้ได้โทรตามหาเพื่อนแก๊งที่แพ้ทุกคนที่เคยสาบานไว้ว่าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อปราบเจ้าเพนนี่ไว้อีกครั้ง ตามคำสาบานค่ะ มาถึงฉากแรกโอ้โห ไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ก็ทำเอาสยดสยองกันเลยทีเดียว มันมีคู่เกย์คู่หนึ่งไปเที่ยวที่สวนสนุกใช่ไหมคะ แบบเจอแบบว่าแก๊งอันธพาลจับโยนลงน้ำไอ้เราก็คิดว่าไอ้เพนนี่ไว้จะช่วย ที่ไหนได้มันฆ่าคนที่โยนลงน้ำไปกินซะงั้น เอ้าทำไมเป็นแบบนี้ ฉากแรกมาก็สยองกันแล้ว และแล้วทุกคนก็ได้รับสาย ตัวละครก็ได้รับสายทำอาชีพอะไรอยู่ มาดูกัน บิล คนแรกชื่อบิล บิลเป็นนักเขียนชื่อดังแต่ชอบทำตอนจบห่วย มีเมียเป็นนักแสดงดัง เมียบอกไม่ชอบบทที่เขาเขียน ใช้บิลแก้บท แต่บิลไม่พอใจก็เลยตัดสินใจกลับเมืองเดอรี่ เพราะผิดใจกับเมียและก็ผู้กำกับ เอา ต่อมาคนที่สองลิชชี่รู้สึกว่าจะเป็นนักทูตนักแสดงชื่อดัง ฉากแรกก็พอรับสายทำเอาลิชชี่นี่อ้วกแตกกันเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ยินไมค์เล่าว่าไอ้เพนนี่ไว้น่ะจะกลับมานะ เอาละ เล่นกูซะแล้ว ต่อมาคนที่สามชื่อเบฟ เมลี่มาร์ทมีผัวรวยแต่ผัวหึงมาก เหมือนพ่อเลย ไม่พ้นนิสัย พ่อแม้กระทั่งผัว โห ก่อนจะมาเมืองเดอรี่เนี่ย โดนผัวซ้อมด้วยนะ หุย น่าสงสารนางนะ เพราะว่าเข้าใจผิดว่าที่ไม้โทรมานั้นเป็นกิ๊กซะงั้น เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้น ต่อมาคนที่สี่ชื่อว่าเบน เบนเป็นสถาปนิกชื่อดัง ผิดจากตอนเด็กเขาอ้วนมากเลยนะ ตอนนี้โอ้โห มาภาคสองนี่บอกเลยว่าเขาหล่อมากแล้วก็รวยมากๆรวยมากๆเลย คนที่ห้าเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ดูเหมือนจะเป็นนักวิเคราะห์ความเสี่ยงทางธุรกิจอะไรสักอย่าง มาถึงก็ โอ้โหรถขับรถชนเลยอะหลังจากที่ได้คุยกับไม้นะ รถชนเลย ต่อมาคนที่หก ชื่อว่าสแตนยูริส รู้สึกจะฆ่า รู้สึกว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวอาศัยอยู่กับเมียอะไรประมาณนั้นนะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่เมืองเดอรี่กันอีกครั้ง และได้นัดเจอกันที่ร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง มีเพียงแต่สแตนยูริส เอ๊ะ ทำไมไม่มา อ้าว สแตนยูริสหาย เพื่อนๆเขากลับมา เพื่อนๆเขากลับกันมาหมดแล้ว เหลือแต่สแตนยูริสไม่มา ก็ได้คุยรื้อฟื้นวัยเด็ก สนุกสนาน ไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่า ดูเหมือนทุกคนจะแทบลืมในเรื่องราว ที่เมืองเดอรี่กันหมดแล้ว เพราะเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจำ เพราะมันเหมือนฝันร้ายในวัยเด็ก แต่พอไม่เอ่ยเรื่องเพนนี่ไว้มา ทุกคนก็กลับจำได้อย่างแม่นยำ เอาแล้ว ความทรงจำของทุกคนในเมืองนี้เริ่มกลับมาอีกครั้ง พูดถึงเพนนี่ไว้โอ้โหขนลุกซู่เลย กันเลยทีเดียวนะ หลังจากนั้นเริ่มมีเหตุการณ์สยดสยองของเบน โทรไปที่ บ้านของสแตนยูริสพบว่า เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเบนก็ได้รู้ความจริงคือสแตนยูริสที่ไม่ได้มานั้น เพราะว่าเขาตาย เขาเสียชีวิตแล้ว โห เมียแกมาบอกนะว่าเขาฆ่าตัวตาย จมกองเลือดอยู่ในอ่างน้ำ แก๊งนี้คิดว่าที่สแตนยูริสตาย เป็นเพราะกลัวเรื่องพวกนี้ที่จะกลับมาอีกครั้งเลยโทษไมค์คนเดียว งานเข้าไหมล่ะสิ งามไส้ เพราะสแตนยูริสเป็นคนที่ขี้กลัวขี้อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ทุกคนก็เลย เริ่มว่าไม่เอาแล้ว แตกแยกกันไปหมด ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ฉันกลัวตายอะไรแบบเนี้ย โทษไมค์อย่างเดียวเลย ที่กำลังอยู่ดีๆมีความสุขเนี่ย ต้องกลับมาเสี่ยงชีวิตเหรอ มาทิ้งชีวิตที่เมืองเดอรี่อะไรแบบนี้เหรอ และเป็นต้นเหตุที่ทำให้สแตนยูริสต้องมาฆ่าตัวตายก็เพราะไมค์วงแตกกันเลยทีเดียว ทั้งนี้แต่เบฟ ก็ได้บอกทุกคนว่า เห็นนิมิตล่วงหน้าแล้วว่าทุกคนตายกันหมดเลยค่ะ ในหลังจากที่ เบฟเนี่ยเป็นคนเห็นตั้งแต่ภาคแรกถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปดูภาคแรกก่อนนะ แล้วค่อยมาดูภาคสองถึงจะเข้าใจ หลังจากที่สแตนยูรินะคะ ทุกคนก็ได้ฟังเหตุผลของเบฟคนก็ร่วมมือกัน สามัคคีกันอีกครั้งเพื่อจะปราบเจ้าเพนนี่ไว้ทำให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันช่วยปราบเพนนี่ไว้อย่างจริงจังและทำให้มันตายอย่างสิ้นซากเพื่อแก้คำสาบานในครั้งนี้ ไม่งั้นทุกคนจะต้องตายแบบสแตนยูริส แล้วปราบมันยังไงล่ะทีนี้ จะปราบมันยังไง ไมค์บอกว่าไมค์วางแผนทั้งหมดแล้ว และได้ศึกษามาเป็นอย่างดี ศึกษาหาข้อมูลตลอด 27 ปีเลย โห นานมาก ต้องทำพิธีกรรมที่เรียกว่าชูดอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเป็นพิธีกรรมชนเผ่าในโบราณในอดีตทำกัน ได้ผล โดยจะกำจัดได้ทุกคนจะต้องมีสิ่งของที่มีความทรงจำกับเมืองเดอรี่ เอามาเป็นเครื่องบูชายัญ ใส่ในไอเทมที่มีลักษณะเรียกว่า ไหหรือเปล่าหรือโถอะไรนี่แหละ เหมือนประมาณว่าจับกลุ่มจับ รวมพลังทำพิธีกัน อะไรบางอย่าง ประมาณนั้น เพื่อที่จะได้เห็นร่างที่แท้จริงของเพนนี่ไวท์จริงแล้วหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งจะปราบเพนนี่ไวท์ได้อะไรทำนองนี้นะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปที่ บ้านของตัวเองก็เมืองเดอรี่นั่นแหละ ไปหาสิ่งของความทรงจำในวัยเด็ก และเมื่อถ้าเจอ ก็จะกลับมานัดเจอกันที่ห้องสมุดที่มีไม้อยู่นี่แหละ พินทีเด็ดของหนัง อิดภาค2กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นแต่ละคนต้องเผชิญกับเรื่องราวสยดสยองปมในวัยเด็กกันว่าเคยกลัวอะไรในจุดนี้ และไอ้เพนนี่ไว้รู้จุดอ่อนทุกคนหมดเลยค่ะ เลยตามมาแก้แค้นหลอกครั้งนี้ และแต่ละฉากบอกได้เลยว่าอิดมันน่ากลัวมาก น่ากลัวยิ่งกว่าผีซี่ หลอกทุกคนทีละฉาก ทีละฉากทำเอาขนลุกเลย ทำให้รู้ว่าโอ้โห จุดอ่อนของทุกคนคืออะไร หลอนกันเลยทีเดียว หลอนยาวภายในเกือบ3ชั่วโมงว่าได้2ชั่วโมง45นาทีอะ เป็นผีในเรื่องที่แปลงร่างมาหลอกหลอนรู้สึกว่าจะอัปเกรดมากๆ และน่ากลัวกว่าเดิม มาครั้งนี้มันแสดงให้เห็นว่าทุกคนตัวละครแก๊งนี้ต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องเลวร้ายนี้ไปให้ได้ ต้องเอาชนะความกลัวในแต่ละปมของทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้สิ่งของที่ต้องการแล้ว กลับมารวมตัวกันที่บ้าน ร้างของไอ้เจ้าเพนนี่ไวท์หรือไอ้ท่อร้าง ท่อทิ้งน้ำร้างนั่นแหละ ของภาคแรกอ่ะ มันก็ยังอยู่ และทุกคนก็ได้ รวมพลังทำพิธีทำแผนการตามที่ไม้พูดนั่นแหละ ว่าจะทำพิธีกรรมตามชนเผ่า จากนั้นทุกคนก็จับมือกันแล้วพูดขึ้นมาพร้อมกันว่า เปลี่ยนสว่างให้เป็นมืด เปลี่ยนสว่างให้เป็นมืด เหมือนประมาณ ให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเพนนี่ไว้ปรากฏว่าเห็นเป็นแสงส้มๆ3ลูกลอยเข้าไปในไห เหมือนกับว่าจะสะกดไว้ในไหแต่ ปรากฏว่าไม่สามารถขังไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ได้เหมือนตอนแรกจะขังได้แต่มันก็ไม่สำเร็จนะ ปรากฏว่า ปราบไม่ได้นะคะทุกคนทำพิธีนี้ไปสำเร็จเหมือน ไหมไม่ได้บอกเพื่อนนะว่าชนเผ่าเคยทำพิธีนี้ไม่สำเร็จแล้วก็ตายจนเจ้าเพนนี่ไว้มันหัวเราะมันจนพูดว่าเอาไหมไม่ได้บอกเพื่อนหรอว่าพิธีกรรมนี้มันทำไม่ได้ มันก็เลยหัวเราะซึ่งไม้รู้อยู่แก่ใจว่ามันทำไม่ได้แต่ไม้มีความเชื่อว่าถ้าเราทำให้เพื่อนเชื่อและศรัทธา บางทีมันอาจจะฟุกและปราบไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ได้และไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ก็หัวเราะใหญ่เลยทีนี้ไปกระตุกปมให้ไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ เป็นตัวตลกยักษ์ที่น่ากลัวมากแปลงร่างเป็นโอ้หัวเป็นตัวตลกขาเป็นแมงมุมเฮี้ยนกว่าเดิมทุกคนเอาเลย งานงอกกันเลยทีนี้ จะทำยังไงล่ะ สรุปว่าแผนการที่ไม้เตรียมมาล่มไม่มีความหมายอะไรเลย และมีฉากหนึ่งที่บิลได้เผชิญกับเหตุการณ์ตอนเด็กที่บิลรู้สึกว่าบิล รู้สึกผิดในภาคแรกหลังจากที่จอร์จี้ต้องตายเพราะบิลไม่ยอมออกไปเล่นข้างนอกกับจอร์จี้เพราะฝนตกแต่บิลก็เอาชนะความกลัวได้คิดว่าเราไม่ผิด อย่าไปผิดหวังอะไรกับเรื่องเดิมๆเลยอีกฉากหนึ่งที่ทีเด็ดมุกประตู3บานที่เห็นในภาคแรกในตัวอย่างภาคแรกแล้วก็กลับมาอีกครั้งในภาคที่2มาเล่นอีกครั้งในภาคนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ็ดดี้กับลิชชี่ที่ต้องเจอ ลิชชี่เคยโดนมาแล้วประสบการณ์นี้ในภาคแรกเขารู้ตัวดีว่าถ้าเลือกประตูที่น่ากลัวน้อยที่สุดอาจจะเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดทีนี้มันกลับกันกลายเป็นว่าในภาคนี้เอ็ดดี้เลือก เป็นประตูที่น่ากลัวมากที่สุดแต่กลับเจอผู้หญิงครึ่งท่อนแต่ภาคแรกที่เจอเป็นผู้หญิงครึ่งท่อนบนแต่มาภาคนี้เจอขาส่วนขาของผู้หญิงท่อนล่าง มาภาคนี้เป็นส่วนขาของผู้หญิงโอ้โหหลอนสยดสยองกันเลยทีเดียวแต่พอเลือกประตูที่น้อยที่น่ากลัวน้อยที่สุดกลับเจอน้องหมาปอมน้องหมาปอมแสนน่ารัก น่าเอ็นดู แต่มันอยู่ดีก็กลายเป็นหมาปีศาจไปซะงั้นเอาหลอกกันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยตัดภาพมาอีกฉากเป็นฉากที่เบฟได้ถูกขังไว้ในห้องน้ำ เลือดจนเลือดท่วมตัวในเหตุการณ์เดียวกันมีเหตุการณ์ใกล้เคียงกับเบนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันซึ่งเบนก็ถูกไอ้เจ้าเพนนี่ไว้ฝังดินเอาเบนฝังไปในดินแล้วก็เอาดินกลบ ไอ้เพนนี่ไว้มันก็เลยทำแบบนั้น จนเบนก็ร้องเรียกก็ตะโกนร้องบอกรัก กับเบฟซึ่งเบฟก็ได้ยิน พอได้ยินความรักอันครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็จับมือกันอย่างช่วยเหลือกันตลอด จับมือกันอีกครั้ง แล้วก็บ่นพึมพำ เป็นกลอนรักจดหมายที่เคยเขียนให้เบฟ ในภาคแรก และทำให้เบฟรู้ว่าที่จริงแล้วเป็นเบนนะที่แอบชอบ เบฟมาตลอดไม่ใช่บิล และแล้วทุกคนก็มาเผชิญที่ห้องโถลิชชี่ถูกเพนนี่ยกตัวลอย ตาลอยเหมือนกับเบฟ ที่ลอยในภาคแรกเลยแต่เอ็ดดี้ที่มีลูกศรแหลมไว้กับตัว รวมความกล้าและ คิดว่าเหล็ก สามารถทำร้ายเพนนี่ไว้ได้เลยโยนใส่เพนนี่ไว้คิดว่าช่วยลิชชี่ได้นะแต่ดันเจอเพนนี่ไว้แทงสวนกลับ กลางหน้าอก อาการสาหัสมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นแล้วว่าเพนนี่ไว้แม่งก็แพ้แบบเดิมๆนี่หว่า แล้วทุกคนก็ช่วยกันคิดว่าไอ้เพนนี่ไว้ตัวใหญ่อยู่จะต้อง ทำอะไรสักอย่างและให้มันตัวเล็กลง จนมันแฟบกลายเป็นลูกโป่งเลยประมาณนั้นนะ ทีนี้จู่ๆก็ปิ้ง ความคิดของเบฟคิดว่า ถ้าทำให้มันตัวเล็กไม่ได้ก็ทำให้มันรู้สึกตัวเล็กไปเลยสิ โดยวิธีไหนก็ไม่รู้นะเพื่อนๆโดยการพูดด่ามันไง ด่าให้มันรู้สึก ตัวเล็กลงโดยการด่าว่าไอ้ตัวตลกไอ้ยายแกไอ้ผีไร้ค่าไอ้อาศัยอยู่ในท่อน้ำไอ้กากไอ้กระจอกซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าไอ้ฉากเนี้ย เฮ้ยจะปราบได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ จนไอ้ตัวตลกไอ้เพนนี่ไว้มันก็ตัวเล็กลงเรื่อยๆ เป็นทารกไปเลยอ่ะจนมันพูดว่าพวกเองโตขึ้นมากเลยนะ อ้าว ไงงั้นโคตรตลกเลยอ่ะ โดนเขาด่านี่คือใจบางหน้าบางไปเลยเหรอ ที่ผ่านมาคือกว่าจะตายได้นี้ภาคแรกมันรอดได้ไงมันไปจำศีลมันยังไม่ตายมันมุดท่อลงไปเสียก่อน มาครั้งนี้มันกลับมา27ปีครั้ง27ปีพวกนี้อายุ27ปีโตพอดีแล้วมันก็เลยว่าจะมา แก้แค้นล้างแค้นอะไรประมาณนั้นนะ จากนั้นมันก็เล็กลงเรื่อยๆจนเห็นหัวใจทุกคนก็พยายาม หยิบมาบิด บี้ขย่ำมันจน หัวใจมันแตกสลายแล้วเพนนี่ไว้ก็ตายแตกสลายหายไปเลยสงสาร สงสารไหมนะ ทุกคนว่าสงสารไหม สงสารไหมดิที่อุตส่าห์ไปหาวิธีบูชายัญเอ่ยตลอดมาศึกษามาตั้ง27ปีจมอยู่กับเมืองเดอรี่อย่างน่าเบื่อ สงสารแล้วมันไร้ความหมายเลยคือปราบไม่ได้ถ้ารู้ว่าจะปราบง่ายๆแบบนี้โอ้ คงไม่มีใครตายหรอกมั้ง ประมาณนั้นแต่แอบเสียดายนะ ไม่รู้เอ็ดดี้จะรอดหรือเปล่าทุกคนมาลุ้นกัน หลังจากที่ปราบเพนนี่ไว้ได้สำเร็จโอ้โหฉากที่สลดมากก็เลยมากเลยทีเดียวก็คือ อยู่ดีๆถ้ำมันก็หล่นน่ะ ถ้ำมันถล่มและทุกคนก็ต้องรีบวิ่งหนีออกจากถ้ำไปซึ่งเอ็ดดี้ที่ถูกแทงอ่ะ ก็ต้องทิ้งศพไว้อยู่ในถ้ำอ่ะทำไมเรียกว่าศพก็เอ็ดดี้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยตาย มาต่อกันเลยดีกว่า หลังจากที่ทุกคนปราบได้สำเร็จ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้หรือการปราบครั้งนี้ภาคที่2ที่สำเร็จไปนี้ ถึงขั้นต้องเสียเพื่อนไปตั้ง2คนเลยนะ ก็คือสแตนยูริสตายตั้งแต่ก่อนเริ่ม แล้วก็มาเอ็ดดี้ที่ตายในฉากอ่ะ น่าจะเอาสแตนยูริสมาตายในฉากด้วยกันเนาะ น่าเสียดายเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นจุดอ่อนของกลุ่มนี้ แล้วก็เอาง่ายๆ คือเป็นภาระเพื่อนถ้าเกิดเข้ามาช่วยหรืออะไร สรุปตัวละครที่รอดมาได้ก็เหลือแค่5คนนะ แล้วตัวละครก็ไปโดดน้ำเหมือนตอนที่เด็กทำภาคแรกนั่นแหละตามคำสาบาน ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าดีใจแบบปนเศร้านะ ที่ปราบเพนนี่ไว้สำเร็จสักที แต่ก็เศร้าที่เสียเพื่อนไป แล้วก็มีฉากฉากหนึ่งที่ทำให้ฟินๆก็คือ ให้ชมลิชชี่เสือกทำแว่นตกน้ำและทุกคนก็ช่วยงมหา แต่ว่ามาพบกับเบฟกับเบนนี่แหละ ก็จูบกันในใต้น้ำแล้วภาพก็ตัดมาที่ฉากความทรงจำที่ไม่มีวันลืมในแก๊งนี้ ที่มีทั้งหมด7คนจะอยู่ในความทรงจำต่อไป ชอบฉากนี้มากเลยค่ะทุกคนที่มองตัวเองในกระจกแล้วมองภาพเป็นตัวเองในวัยเด็กที่มีความทรงจำที่เมืองเดอรี่ พูดแล้วขนลุกกันนะ มันดูเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างทำงานอะไรบางอย่าง ที่อยู่ๆมองกระจกแล้วภาพสะท้อนมาเป็นวัยเด็กที่ ตอนนั้นที่ทุกคนพากันสนุกสนานและว่าป่าไม่สำเร็จ แต่ว่าพอมันโตแล้วก็ต้องเสียใจที่ว่าต้องเสียเพื่อนไป ตอนท้ายหนังมาฉากที่ไมค์ต้องเดินทางออกจากเมืองเดอรี่ หลังจากที่จมอยู่กับเมืองนี้มาตั้งแต่ 27 ปีเลยนะ สงสารไมค์มากอะ่ะ แต่ก็เจอจดหมายของสแตนยูริสที่เขียนไว้ก่อนตาย ซึ่งภรรยาของสแตนยูริสได้ส่งมาให้ไมค์ สาเหตุที่สแตนยูริสตายก็เพราะว่าเขาฆ่าตัวตายของเขาที่ไมค์ได้รับไว้ ภรรยาส่งมาให้หลาย ๆ คนสงสัยว่าทำไมสแตนยูริสต้องตาย ต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะ อารมณ์ประมาณว่าสแตนยูริสเขาเนี่ยเป็นคนขี้กลัวมาก เลยระแวงทุกครั้งที่ใช้ชีวิตในเหตุการณ์ในช่วงวัยเด็ก จนกระทั่งตอนโตเขาก็ยังระแวงว่า เอ้ย ไอ้เพนนี่ไว้มันจะกลับมาตอนไหน ใช้ชีวิตไม่มีความสุขอยู่คนเดียว คือเป็นคนหนึ่งที่ไม่ลืมอะไรเลย คิดอยู่เสมอว่าไอ้เจ้าเพนนี่ไว้จะกลับมาเมื่อไหร่ ต้องขอโทษที่พูดอาจจะไม่ครบและอาจจะไม่เข้าใจเพราะเรื่องมันยาวมากๆและรายละเอียดมันเยอะ อาจจะเอามาไม่หมดทุกฉาก มาสรุปกันเลยค่ะว่า ไอ้เจ้าตัวตลกไอ้เพนนี่ไว้มาจากไหน จริงๆแล้วมันก็มาจากต่างดาวนั่นแหละค่ะทุกคน พุ่งลงมาจากนอกโลกชนเผ่า หาวิธีทางกำจัดแต่ก็กำจัดไม่สำเร็จ อยู่มานาน ล้านปีว่าได้ รูปลักษณ์ที่แท้จริงมันก็เป็นแค่แสงสีส้มๆ3ลูกนั่นแหละ แต่มันจะมาในรูปแบบแปลงกาย ให้กลัว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูภาค1ด้วย แล้วก็ค่อยมาดูภาค2ถ้าเกิดว่าเราดูภาค2แล้วมันจะมีงงนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ EP หน้า บ๊ายบาย